สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวพาหลานน้อยมาเล่นน้ำตกอีกแล้วค่ะ น้ำเยอะพอได้ค่ะ เดือนเมษา จะสิ้นเดือนแล้วเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเมษาเนาะ น้ำก็ยังมีอยู่แล้วคนเยอะมากๆค่ะ นู่นหลานน้อยมาจาก นครไทยค่ะ มาเที่ยว ก็เลยพามาเล่นน้ำ ตอนนี้สี่โมงค่ะสี่โมงเย็นค่ะ ฟอร์จูนกับมินจูเขาก็โตแล้วเนาะสี่ขวบกับหกขวบเขาก็ ประคองตัวได้แล้ว แล้วเขาก็เล่นน้ำได้เขาสนุกใหญ่เลยฟอร์จูนครับสนุกไหมลูกเย็นไหม เย็นไหมครับมินจู อุ้ยอุ้ย <laughs> ปลาชนขา เออปลาชนค่ะ ปลากัดมือโอ้โหปลาปลาซิวตัวใหญ่ๆ คนอยู่ข้างบนก็ยังเยอะอยู่ตอนนี้สี่โมง สี่โมงสิบห้านาที <laughs> เนาะป้าบัวก็นั่งอยู่นี่แหละไม่ได้เดินพาชมเนาะนี่ คนเยอะมากๆค่ะ สี่โมงแล้วก็คนก็ทยอยกลับ แต่ก็ยังเยอะอยู่ ใครคิดจะเที่ยวน้ำตกเนาะมาเลยนะคะน้ำตกคลองลานค่ะ แวะมาได้เลยค่ะ มา นอนพักค้างคืนก็มีบ้านพักค่ะมีบ้านพักมีเอาเต็นท์มาด้วยก็มีแต่ต้องข้างล่างค่ะข้างบนนี้เขาไม่ให้มานอนเนาะแล้วก็มีบ้านพัก แต่ราคานี้ป้าบัวไม่รู้นะคะราคานี้ป้าบัวไม่รู้ เนี่ยค่ะ มาจากไหนคะมาค่ำจังเลย มาจากไหนกันคะ โอ้มาค่ำเลย อ๋อมาพักนี่เหรออ๋อ นี่ <laughs> ค่อยๆนะคะ ค่อยนะคะ
ไม่เอาให้แม่จับเดี๋ยวมันลื่น
เออเดี๋ยว เดี๋ยวลื่น <laughs> ปล่อยเขาค่ะเขาก็อยากเรียนรู้เนาะ ปล่อยนะคะเออค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง
ไม่ไม่ไม่ไป เอาเอาวางไว้
เออ <laughs>
เอาไว้ลูกเอาไว้
เก็บ เก็บไปลูกเก็บเก็บไปเป็นที่ระลึกก้อนหินน้ำตกคลองลาน
ปลาเท้าแม่
<laughs>
ปลามันกอด เร็วๆปลาตอดแม่ใหญ่แล้วเนี่ย ปล่อย ปลามันตอดจริงๆ ช้างตกน้ำ น้องบอกเห็นน้องบอกเห็นช้างลงน้ำด้วย คุณไม่ไปทางนั้นแม่ไปทางนี้ไปแล้วนะ น้องกองดูปลามันกินแม่